สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ ขอต้อนรับสู่รายการรีวิวก่อนเกมมิ่งเกียร์ผม totsakan นะครับ คลิปนี้เรามีคีย์บอร์ดจาก Signo มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย KB 761 MAIDEN เฮ้ย รอบนี้อ่านง่ายว่ะเหลือจะเชื่อ เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยดูจากรูปทรงที่เราเห็นหน้ากล่องนะครับ จะเป็นทรงทัวร์นาเมนต์นะ หรือก็คือทรงที่มีการตัดฝั่ง numpad ออกนะครับผม แล้วก็มีอะไรเด่นๆ ในตัวนี้บ้าง ก็เท่าที่เห็นก็คือจะมี waterproof กันน้ำ 100%เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการไปลอง test กันว่ามันกันน้ำได้เลเวลระดับไหนนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยสามารถรองรับการใช้งานได้ถึง 100 ล้านครั้ง อายุการใช้งานเรียกได้ว่ายาวๆเหลือๆเลยนะ ไม่มีการ double click error ด้วยรูปแบบการทำงานของมันนะครับ แล้วก็เรื่องของการกดไปหลายๆปุ่มเนี่ยก็คือสามารถกดลงไปได้หลายปุ่มโดยที่มันไม่หลอนนะครับ แล้วก็จะมี 22 โหมดไฟนะนี่ RGB รับประกัน 2 ปีเต็ม ปุ่มด้านหลัง ถ้าสมมุติว่าเราไม่ลง driver ไม่อะไรก็คือเราสามารถกดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็เนี่ยตามด้วยปุ่มพวกนี้เพื่อเรียกการทำงานต่างๆออกมา จะเปลี่ยนไฟเพิ่มเสียง เปลี่ยนโหมดไฟ ปิดไฟ ปรับไฟ speed นะ ให้ไฟวิ่งเร็ววิ่งช้า ปรับแสงขึ้นลง ล็อกปุ่ม Windows อะไรก็ตามแต่ตรงนี้เนี่ยคือสามารถกดใช้งานผ่านฟังก์ชันต่างๆ ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องลง driver หรือจะลง driver ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่อง driver ก็เดี๋ยวค่อยไป test กันทีหลังนะมาดูที่ตัวคีย์บอร์ดก่อน น่าจะเจอทรงนี้สักที เป็นคีย์บอร์ดทรงสั้นนะที่วัยรุ่นหลายคนตามหา เพราะมันไม่ยาวและไม่เกะกะ ทรงเกมเมอร์ตัวจริงต้องแบบนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ดี มันไม่มีการยื่น body ออกไปด้านข้าง ด้านหน้าก็ไม่มี เพราะแบบบางรุ่นก็โอ้ใหญ่เกิน มีเป็นแผ่นรองมือรองอะไรอยู่ด้านหลังอีกนะ ด้านบนก็ยาวใหญ่ อันนี้ดูแบบ clean clean เนาะ ทรงเขาจะดู clean clean มาก ตัว body นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยมีการออกแบบให้มีการยกสูงขึ้นมา ยกสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งมันง่ายต่อการทำความสะอาด เวลาที่แบบฝุ่นลงหรืออะไรพวกนี้ มันแค่เป่าหรือปัดออกเนี่ย มันง่าย ตัวสวิตช์ blue จะเป็น blue ของ Signo นี่เสียง blue ชัดเจน แกรกแกรกแกรกด้านหลัง มีการยกหนึ่ง step ถามว่าสูงอุ้ย สูงขึ้นนะ ลองมองแบบจินตนาการดู สมมุติว่าเดิมๆมันด้านนี้อะเดิมๆมันอย่างนี้ อันนี้คือแบบตั้งขึ้นมา แต่ถ้าเดิมๆปิดปุ๊บ มันก็จะลงอย่างนี้เลย เยอะอยู่นะ ผมว่าเห็นผลอยู่ โอเค เดี๋ยวเราลอง เสียบดูดีกว่าว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปลองลง driver ทดสอบดูด้วยเลยว่าถ้าตั้งมาโครอะไรพวกนี้ลงที่ปุ่มไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาต่อกันที่หน้าคอมนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ ต่อ driver ลง driver เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมีลูกเล่นอะไรบ้างเราก็มาไล่ดูกันนะครับ หน้าตา driver ประมาณนี้นะก็คือตัวปุ่ม Home เนี่ยไม่ต้องสนใจมัน มีอะไรมากกดเข้ามา สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือส่วนฝั่งนี้นะครับ เราสามารถ custom ปุ่มได้ โดยการอย่างสมมุติว่าเราอยากให้ ตัว Z เป็นปุ่มตัวเลขก็ได้ หรือจะเป็น ปุ่ม A ถึง Z นะ หรือปุ่มอักษรพิเศษตัวอื่นๆ ปุ่ม Control Alternate Shift เราสามารถย้ายได้แบบอิสระเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกศรหรือ Keypad ก็ได้ หรือจะเป็นมาโครก็ได้นะครับ Custom Function แบบนี้ นะครับ จะให้มันเปิดโปรแกรม เปิดเว็บไซต์ Media Mouse Function Macro ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Macro ไปดู Macro Macro ที่อยู่ถัดไปเลย เราจะพิมพ์คำว่าสวัสดีครับ โอ้ stop record delay ได้นะครับ หรือว่าจะปรับ ถ้าสมมติเราจะปรับ delay ล่ะ นี่ ดับเบิลคลิกเข้ามา ปรับ delay ใส่ตัวเลขเปลี่ยนได้เลย อย่างนี้นะครับ ต่อมาแล้วก็กลับมาที่หน้าเมนูตรงนี้ สมมติเป็น W แล้วกัน อันนี้เราจะตั้งเป็น macro อันนี้ mouse function หุ้ยใช้คลิกเมาส์ได้ด้วย กดแทนคลิกเมาส์ได้โอ้ไม่ธรรมดา อันนี้มาโครแล้วเราก็ กด play หนึ่งครั้ง application เรียบร้อย ตอนนี้เป็นมาโครแล้ว นี่กดปุ่มเดียวมาครบปุ๊บ สวัสดีครับ อันนี้ในส่วนของมาโครเบื้องต้นเรา test ให้ดูแล้ว นี่ผมแอบสงสัยนิดนึง แล้วถ้าสมมติว่าผม คลิกเมาส์ด้วยล่ะ คลิกเมาส์ไม่มี แต่มันสามารถนี่ได้ไหมสมมติเป็นตัว S อย่างเดียวกัน น่าเสียดายเหรอ อ๋อ เมาส์ นี่ไง เราต้องมาเลือกตรงนี้ สมมติว่าเราต้องการให้คลิกเมาส์ซ้ายใช่ไหมเมาส์ซ้ายคือ insert เข้าไป มันก็จะมีกดปุ่มขึ้นลงนั่นแหละ คือมันต้องกดแล้วมันก็ กดว่ากดค้างนานแค่ไหนก็ลบขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็มากำหนด delay เอา แล้วก็มาใส่ delay ตรงนี้สมมติว่าผมใส่ไป 20 แล้วกัน เห็นไหม insert delay ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมา แล้วก็อันนี้ก็ขยับลง 5 แบบนี้ นี่จัดเรียงถูกต้อง มีการคลิกเมาส์ซ้ายด้วย ก็สามารถใช้ปุ่มเมาส์ได้นะครับ แต่ว่าต้องมาติ๊กตรงนี้ ถ้าเป็นเมาส์เรากด record แล้วมันไม่ record เมาส์นะครับ มาต่อที่โหมดไฟ โอ้โห 20 กว่าโหมด แต่เดี๋ยวเราไป spoil ทีหลังนะครับว่าไอ้ 20 กว่าโหมด 20 โหมดตรงนี้เกือบ 20 โหมดเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ามันจะมีโหมดหนึ่งที่น่าเล่นกว่า อันนี้คือโหมดไฟแช่นะครับ ไฟแช่เนี่ยเราสามารถมาเลือกสีได้ ปรับความสว่างได้อะไรได้ Random Color ถ้าเราปิด Random ล่ะ ปิด Random แล้วก็มาเลือกสี สีน้ำเงิน อย่างนี้กดปุ๊บ เปลี่ยนปั๊บ Single on Single on คือกดปุ๊บไฟขึ้น มีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จริงๆดูจากในนี้ก็ได้นะ ในนี้ก็จะเห็นชัดอยู่พอสมควร Single off อ๋อ กดแล้วดับ กดแล้วดับ เห็นไหมฮะ ดับแล้วก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา เอ้ย อันนี้เก๋ดี Glittering อันนี้ก็วิบวับไปเรื่อย ไม่มีอะไรมาก Falling น่าจะเป็นแบบไหลๆหล่นๆลงมา แสงนี่คือสว่าง อันนี้คือปรับสว่างสุดแล้วนะ แต่เท่าที่ผมดูตรงนี้ ผมรู้สึกชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ตัวอักษรทุกตัวครับ มันเป็นการ สกรีนแกะสลักออกมาหมดเลย คือไฟมันจะลอดได้หมด ทั้งด้านบนด้านล่าง อย่างอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นการแบบ เพ้นลงมา ไอ้ตัวปุ่มด้านล่างตรงขาวๆตรงเนี้ย ไฟมันจะไม่ลอด มันจะลอดแต่ข้างบน แต่ว่าถ้าเป็นตรงส่วนแคปที่เราใช้งานปกติเนี่ย อันเนี้ยคือลอดหมดเลย Colorful ไฟแช่ละลายตาเหลือเกิน อันนี้ก็น่าจะวืบขึ้นวืบลงค่อยๆ วืบขึ้นวืบลง สเปกตรัม แช่ทั้งแผง แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มาเป็นคลื่น มาเป็นเวฟ เอาเป็นว่าตรงนี้ยังมีลูกเล่นอีกเยอะ เราไปจุดที่น่าสนใจดีกว่า ผมจะเปิดโหมด อีกอันหนึ่งเอาไว้ อันนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจ คือเราสามารถที่จะเซตได้คุณผู้ชม ว่าเราอยากได้ปุ่มตรงไหนสีอะไร อาจจะทำเป็นลายธงชาติไทยก็ได้ ถ้าใครรักชาติมากขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถทำได้ คัสตอม เป็นลายอื่นๆ หรือระบุสีที่เราชื่นชอบ 1 2 3 4 5 เป็นสีเขียว ดูนะ 2 ยังไม่ขึ้นหรอก 3 4 5 หลังจากกดแอปพลิเคชันปุ๊บ ขึ้นเลยทันที นี่ ก็สามารถกำหนดสีได้ ไอ้โหมดตัวนี้ก็ถือว่าโอเค น่าใช้งาน ในระดับหนึ่งเลย ต่อมาอันนี้ นี่ อันนี้ผมชอบอันนี้ อันนี้เนี่ย มันจะเป็นไฟขึ้นตามเสียง สมมติว่าผมเปิดเพลง สมมติว่าผมปรับเสียงเบาลงมาหน่อย ว้า เก๋ไหม ส่วนตัวผมว่าอันเนี้ยดูเก๋เลย ไฟมาตามโหมด แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำวิธีใช้งานนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ คุณผู้ชมที่ซื้อตรงนี้ไปใช้เนี่ย มันต้องมีการปรับ driver ให้ตรงกับ ตัว driver ที่มันส่งเสียงออกไป สมมติว่าเราต่อลำโพง speaker ขึ้นมาตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วลำโพงตัวนั้นเนี่ยมันใช้ชื่อว่าSignal XX Series สักอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ว่าเสียงที่มันส่งออกไปดังอยู่ที่ลำโพง Signal XX Series เนี่ย driver ตัวไหน พอเราเลือกตรง driver เนี่ย เดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันก็จะทำงาน sync กันเองนะครับ Background Mode เราจะเปลี่ยนเป็นสีไว้ก็ได้ หรือว่าให้มันเด้งขาวเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีนิดนึง Spectrum Color เดี๋ยวลองดู นน ลองดู Spectrum Color อันนี้คือทั้งแผงเลย เห็นไหมดูจากตรงนี้ก็ได้ เวลามันเปลี่ยนสีมันจะไปทั้งแผงเลย หรือว่าอาจจะเป็น แบบนี้เป็น RGB Background Mode เนี่ยคือไอ้ตรงส่วนที่มัน ไม่ ไฟแสงมันไปไม่ถึง ดูง่ายๆอย่างนี้เลย สมมติว่าผมปรับ Background เป็นสีขาว สีขาวจะเห็นง่ายเลย เนี่ยสีก็จะขึ้นอยู่แค่นี้ อันนี้สำหรับเพลงที่มันเบาอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเพิ่มเพลง เห็นไหมมันก็เริ่มกินขึ้นมา ตรงโซนที่มันสว่างขาวก็สว่างแช่ไว้ ประมาณนี้ก็ผสมเล่นได้นะ ปรับสี ความเข้ม ปรับสี background ให้อ่อนจางลง ลูกเล่นค่อนข้างอิสระครับ ปรับได้เยอะเลยนะสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ราคาที่เจอมาก็คืออยู่ราวๆ 1,390 1390 ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุการใช้งาน เรามองเรื่องอายุการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับ คือถ้าซื้อมาราคานี้เนี่ยอยู่ได้ยาวๆเลย ฟังก์ชันในการทำงานก็เรียกว่าครบถ้วน มาโครได้ มีฟังก์ชันลูกเล่นตามโหมดเพลงนะ แล้วก็ ตัวคีย์บอร์ดสามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการกันน้ำแบบหกใส่หรืออะไรที่แบบกันน่าจะได้เยอะอยู่ เพราะว่าข้างกล่องเขียนเลยว่ากันน้ำได้ 100% IPX มาตรฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เท่าที่ผมเคยลองนะ ผมเคยลองเอาคีย์บอร์ดไปจุ่มน้ำเนี่ยไอ IPX อะไรเนี่ย ผมเคยเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็กลับมาก็ใช้งานได้นะ แต่ไม่แนะนำให้ทำนะครับ แต่เอาเป็นว่าคีย์บอร์ดมันก็สามารถที่จะกันน้ำได้ในระดับหนึ่งเผื่อมีอุบัติเหตุแบบแก้วหกคว่ำลงมาใส่คีย์บอร์ด น่าจะ safe protect ได้ระดับหนึ่งนะครับ รูปทรงแบบนี้นะ กระทัดรัด ไม่กินเนื้อที่บนโต๊ะคอม นี่ กำลังดีเลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมชอบแบบนี้หรือเปล่า บางคนอาจจะติด numpad ด้านข้าง แต่ numpad มันก็จะยืดลงมาอีกประมาณเนี้ย มันก็ใหญ่ยาว อันนี้หดลงมานะครับ ก็เป็นทรงแบบทัวร์นาเมนต์นะ อาจจะมีสั้นกว่านี้อีกนะ ก็จะเป็นแบบตัดตรงนี้ออกอีก แต่อันเนี้ยยังดี มีตรงนี้ให้ มีลูกศรให้นะครับผม ไปลองหาซื้อกันได้นะครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ KB 761 นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ